สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Agile ปากซอย EP 4 นะคะ ดิฉันในฐานะแขกรับเชิญ อยากจะให้ทุกคนต้อนรับพิธีกรของเรานะคะ ช่วยปรบมือด้วยค่ะพิธีกรค่ะ โอเค
สวัสดีค่ะ พี่อ้อย Agile Coach จาก Transformation นะคะ
สวัสดีครับ พี่ต้องนะครับจาก Transformation Team ครับ
วันนี้พี่อ้อยและพี่ต้องนะคะมีภารกิจ EP 4 นะคะ ที่จะมาต้อนรับกีฬาสีของเราค่ะ และวันนี้เรื่องเมาส์มอยของเราเด็ดมากๆเลยค่ะ ใช่ไหมคะพี่ต้อง
ใช่แล้วครับ อย่างที่พี่อ้อยเกริ่นนะครับ วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะครับ เป็นทีมที่มี commitment สูงมากนะครับ ก็คือสามารถที่จะ deliver งานได้ตามเป้าหมายได้ทุกครั้งนะครับ แต่ว่าวันหนึ่งเมื่อทีมได้รับ direction ว่าจะต้องมาเปลี่ยนวิธีการทำงานมาเป็นแบบ Agile นะครับ ทีมก็มีคำถามว่าแล้วทำไมต้องเปลี่ยนในเมื่อสิ่งที่ทำก็ดีอยู่แล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาฟังเรื่องราวของดีๆของทีมนี้กันนะครับ
งั้นเรามาเริ่มแนะนำตัวกับสาวสวยคนแรกของเราเลยดีกว่า
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่นงนะคะ เป็น PM เป๋าตังค่ะ
อาร์มนะครับเป็น Squad Lead ของทีมเป๋าตังครับ
งั้นเรามาเริ่มคำถามแรกกันเลยนะครับ
ค่ะ
ก่อนที่เราจะมาทำงานเป็นแบบ Agile เนี่ย ถ้าให้เปรียบเทียบเป็นกีฬา เราเปรียบเทียบเป็นกีฬาประเภทอะไรครับ
สำหรับนงนะคะ นงเปรียบมันเหมือนเป็นแชร์บอลนะคะที่ทุกคนก็จะวิ่งกันอย่างสนุกสนาน สเปะสปะอยู่ในนั้น แล้วก็โกอะค่ะ ก็สามารถที่จะขยับไปขยับมา ไม่ได้มีจุดตรงไหนแน่นอนอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็คือเราก็โกของเราก็เปลี่ยนไปไปเรื่อยๆแล้วก็วิ่งเราก็ทำทุกวิถีทางอะค่ะ ที่ให้งานมันเสร็จ อย่างไรก็ได
ให้ลง้ตะกร้าปุ๊บ
ใช่ให้ลงตะกร้าค่ะ
โอเคครับ แล้วอาร์มล่ะครับ
อามองว่ามันเหมือนกับการเล่นเกม e-sport ในทุกๆวันนะครับเหมือนแบบเล่นกับเพื่อนสนุกสนานนะครับในตอนหลังเลิกงานครับ
อ๋อโอเคก็คือเราดูเป็นเหมือนกีฬาสมัครเล่นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วหลังจากเราปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานมาเป็นแบบ Agile แล้วเนี่ยเราเปรียบเหมือนเป็นกีฬาประเภทอะไรครับ
สำหรับนงแล้วมันเหมือนกับบาสเกตบอลค่ะ คราวนี้ผู้เล่นน่ะมีตำแหน่งที่แน่นอน ว่าจะต้องทำอะไรมีระบบระเบียบมากขึ้นแป้นบาสก็อยู่มั่นคงมองเห็นชัดเจน ว่าเราอ่ะจะต้องทำอะไรในตอนไหน อย่างไรบ้างค่ะ
อืมครับ
ในของอาร์มเองก็ยังเหมือนแบบ e-sport ครับแต่ว่ามันเป็น e-sport ในแบบที่เป็น professional มากขึ้นเราอยากจะเข้าไปเล่นใน Pro League ที่จะต้องเหมือนแบบมีการ coaching ต่างๆหรือว่าการจัด position ของแต่ละคนให้ชัดเจนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อก็คือพอเราปรับมาใช้การทำงานแบบ Agile แล้วเนี่ยคือเราก็เหมือน เล่นกีฬาที่มันเป็นเหมือนกับมีเห็น goal ชัดเจนแล้วก็เป็นระบบระเบียบมากขึ้นใช่ไหมครับ
อืม
อืมครับ
แล้วสงสัยอีกนิดนึงคือ แล้วก่อนที่เราจะพัฒนามาเป็นกีฬาที่มันไฮเทค ถ้าเปรียบเป็นการทำงานสมัยก่อนก่อนใช้ Agile เนี่ย เรามีวิธีการทำงานอย่างไรกันเดี๋ยวเริ่มที่อาร์มก่อน
ก็ในส่วนของเมื่อก่อนที่เราทำงานอะครับเราก็จะใช้ความสามารถเฉพาะตัวเนาะเหมือนแบบพยายามทำงานให้เสร็จอะครับเพราะว่า goal ของเรามันคือทำงานก็ได้ทำยังไงก็ได้ให้งานเสร็จ เราเลยไม่ค่อยสนใจ process งานหรือว่าวิธีการทำงานต่างๆครับ
ของนงนะคะนงรู้สึกว่ามันเหมือนคล้ายๆ waterfall มันงานมันมาก้อนใหญ่ๆอะ
ค่ะ
เราก็พยายามทำให้เสร็จ บางทีมันก็บวกบวกกับ iterative เพราะบางครั้งเรารู้สึกเราทำไม่ทันแล้ว เราอาจจะต้องมีตัด scope แยกบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องลองอวดนิดนึง แล้วทีมเรามีจุดแข็งอะไร เราถึงให้ทำงานได้สำเร็จได้
ทุกคนมีความสามารถเฉพาะตัว
อืม ค่ะ
ที่จะทำยังไงก็ได้ให้งานมันเสร็จด้วยความตั้งใจสำหรับนงนะคะ
อืม
แล้วอามคิดเหมือนกันไหมคะ
ที่จริงเหมือนกับพี่โนครับก็คือทีมเรามีความสามารถเฉพาะตัวคือทุกคนเก่งแหละคือเราก็มี passion ในการทำงานที่แบบว่าเราอยากทำให้งานเสร็จตาม commitment ทุกครั้งอะไรเงี้ยครับ
อืมก็เหมือนเรามีโรนัลโดมีเมสซี่อยู่ในทีมประมาณนั้นใช่ไหมแล้วทีนี้ตอนที่เรา ได้ direction ว่าจะต้องเปลี่ยนวิธีการทำงานมาเป็นแบบ Agile เนี่ยครับตอนนั้นเรารู้สึกยังไงครับ
รู้สึกตื่นเต้นนะคะเพราะว่ามันก็เป็นสิ่งที่เราพอรู้อยู่แล้ว
อืม
เราก็อยากจะรู้ว่าถ้าเราลองทำแล้วอ่ะมันจะช่วยทีมได้ยังไง เพราะรู้สึกว่าเราทำงานกันค่อนข้างหนักอ่ะในวิธีการเดิมๆค่ะ
อืมอืม
ค่ะ
ในมุมของอาร์มก็คืออาร์มก็ได้เรียนเหมือนแบบเรียน Agile มาหลายคอร์สแหละครับเราก็รู้แหละว่า Agile มันเป็นยังไงบ้างเราก็แค่ลองมาปรับใช้กับทีมเนี่ยครับมันก็รู้สึกว่ามันก็โอเคนะ
แล้วตอนนั้นน้องๆพอได้ยินจาก direction อย่างเงี้ยว่าจะต้องปรับมาใช้ทำงานแบบ Agile เนี่ยน้องๆในทีมมีปฏิกิริยายังไงบ้างครับ
ส่วนใหญ่น้องๆก็ไม่ค่อยได้มาถามอะครับคิดว่า น้องน่าจะไปถามพี่โนซะเยอะ
จริงค่ะ น้องกลัวอามค่ะสารภาพ แต่ว่าในส่วนของพี่นุกก็มีมาถามค่ะ ก็จะมาถามในเรื่องของแต่ละขั้นตอนว่าเราทำมาไปอะไรทำทำไมเพื่อจุดประสงค์อะไร แล้วก็บางคนนอกจากคำถามเขาก็ยังมีข้อเสนอแนะ
อืม
ว่า
อืม
เฮ้ยอันเนี้ยมันลองปรับได้ไหมทำแบบนี้ดีไหมมันจะง่ายกับเขายังไงเขาก็มีมาถามบ้าง
แต่ถ้าเกิดน้องเขาเริ่มมีข้อสงสัยเนี่ย มันมีคำถามอะไรไหมที่แบบน้องเขาถามแล้วเรารู้สึกว่ามันก็ตอบได้ยากอะ
คำถามนี้เป็นคำถามที่อาร์มก็ยังติดอยู่ของอาร์มเองแหละเพิ่งมาได้คำตอบช่วงหลังๆเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือทำไงก็ได้ทำยังไงให้ Dev และ Sys จบใน sprint
เออคำถาม common ฮิตมาก
อืมใช่
ทำยังไงให้เราได้ requirement ที่จะเอาไปให้น้อง dev และ sys ให้จบ ใน sprint เหมือนกัน
อธิบายน้องหรือว่าช่วยแก้ปัญหาให้น้องยังไงตรงนี้
เราอาจจะมีการทำ discovery ให้มันเร็วขึ้น
ค่ะ
มีการจัดการกับ requirement ที่ต่างไป
อืม
นิดหน่อย เพราะว่าแต่ก่อนเราทำทุกอย่างเป็นก้อน
ค่ะ
คราวนี้เราก็แยกก้อนมันออกมาให้เล็กลง
อืม
ดูว่าอะไรที่มันจะต้องเข้าก่อน แล้วก็จัดการตรงนั้นให้เรียบร้อย แล้วก็เอามาให้น้องทำ
อืม
แสดงว่าเป็นเรื่องที่แก้ได้ในเรื่อง requirement แค่เราพูดคุยกับ
อืม
PO ให้มากขึ้น หรือว่าพูดคุยกันในทีม
อืม
ถูกต้องไหม
ครับ
อา
ก็คือแล้วก็ พยายามแตกตัว requirement ให้มันเล็กลงถูกไหมครับ
ใช่ค่ะใช่
อืม
จะเหมือนของพี่โนครับก็คือเมื่อก่อนเราเขียน story อะเราจะเขียนเป็นแบบ end to end flow เลยแบบจบทั้ง feature อะครับเราก็มา ปรึกษาทาง Agile Coach แล้วก็เปลี่ยนวิธีการคิดแหละว่าเฮ้ยการที่เราทำหนึ่ง feature เนี่ยเราต้องทำประมาณ10สกรีนเราสามารถแตก story ออกมาเป็นทีละสกรีนได้ไหมเพื่อจะสามารถทำให้งานมันสามารถ deliver ได้ใน sprint นะครับเราก็ไปทำ demo โชว์ได้ใน sprint นั้นๆได้เลยเงี้ยครับ
อืมจริงๆก็อยู่ที่การแตก story เนาะ
Manage ใช่
มันจึงบริหารจัดการได้ครับ
ถูกต้องค่ะ
อืมครับ
ทีนี้เราคุยมานิดนึงแล้วในเรื่องของการทำงาน
ค่ะ
Agile แต่ลองไกด์สำหรับคนที่ยังไม่เคยทำ Agile ว่าถ้าจะเริ่มต้นทำ Agile อ่ะทำยังไงดีจากประสบการณ์ของเรา
อืม
อามก่อนอามก่อนยิ้ม
โอเคครับ
อยากจะบอกอะไรสักอย่าง
ก็คือเราอาจจะต้องเริ่มนับหนึ่งนะครับนับหนึ่งของอาร์มก็คือพวกเรื่องของการ set Agile Calendar ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น planning backlog refinement ทำ
ค่ะ
sprint review ต่างๆครับ แล้วก็ set board Jira ครับขึ้นมาตามที่เหมือนแบบทาง Agile Coach เขาไกด์ไว้อะครับ มันก็จะสามารถช่วยให้เราเริ่มการทำ Agile ได้ง่ายมากขึ้นครับ
ค่ะนงละคะ
อ๋อทำตามที่อาร์มบอกค่ะ
เป็นวิธีที่ง่ายมากค่ะ ตบมือเลย
ทำตามผู้นำค่ะทุกคน
เดี๋ยวขออีกคำถามหนึ่ง
ค่ะ
ตอนที่อาร์มเริ่มอาร์มคิดว่าจำเป็นไหมที่จะต้อง apply activity หรือของ Scrum ทั้งหมดมาใช้ในครั้งแรก
คือตอนเริ่มอะครับก็คือเหมือนแบบเรายังไม่เห็นภาพหรอกคือแต่พอเราเริ่มทำมาเรื่อยๆปุ๊บอะ
ค่ะ
benefit ของมันคือเราจะสามารถ grouping ของพวก meeting ต่างๆอะ
ค่ะ
ออกมาให้มันมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้นก็คือเหมือนแบบ backlog refinement เราก็จะเอา PO มาคุยกันเนาะว่าเฮ้ยเราจะทำอะไรบ้าง
อืม
sprint planning เราก็จะรู้แล้วว่าอ๋อเฮ้ยเราจะต้องทำงานอะไร
อืม
รีวิวเราก็จะรู้แล้วว่างานที่เราทำอะมันโอเคไหม
อืม
ครับ
ก็คือพยายาม apply ให้หมดแล้วเลือกดูว่าอันไหนมันเหมาะสมแล้วค่อยๆปรับให้เหมาะสมกับทีมนั่นเอง เยี่ยมมากค่ะ
ครับเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
ตบมือตบมือ
อา
<laughs> ตบกันเอง
แล้วพอเราทำ Agile ไม่ได้สักพักครับ เราคิดว่าอะไรเป็น challenge ของการทำ Agile ครับ
ของนงเหรอคะ
ตอบดี
นงมีความรู้สึกว่าจะอธิบายยังไงให้น้องเข้าใจว่าทำไมเราถึงต้องทำแต่ละจุดเพราะอะไรเราทำ sprint planning ทำไม
ๆอืม
เขาจะต้องมาทำด้วยทำไมพี่นงเป็น PM ก็
ทำไปสิ
บอกมาสิ ว่าจะทำอะไร
ถูกน้องถูกน้องถูกเป็นพี่บอกไปสิ
น้องถูก น้องผิดเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วก็จะมีเหมือนว่า grooming ใน grooming เนี่ยเชยแล้วเนาะเขาต้องเรียกอะไรนะ
Backlog Refinement
ใช่ค่ะ backlog refinement ค่ะ
ใช่ค่ะ
นั่นแหละค่ะ <laughs> พอเราทำเสร็จแล้วเราต้องได้อะไรออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็น challenge ที่จะต้องบอกน้อง แล้วก็ส่วนเรื่องชอบอะค่ะคือฉันไม่ต้องทำงานคนเดียวอีกแล้ว planning ก็มีคนมาคุยกัน
อ่า
ทำด้วยกันทุกคนเข้าใจเหมือนกันไม่ต้องมานั่งตามนั่งอธิบายอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็เป็นส่วนที่พี่น้องคิดว่ามันดีเป็น benefit อะ
อืมใช่
อ๋อ
ของอาร์มก็ที่จริงมี challenge มาตลอดนะครับก็อย่างแรกก็คือ ทำให้ทีมเหมือนแบบเข้ารูปเข้ารอยทำใน meeting ต่างๆ ให้ goal มาถูกต้องชัดเจน แล้วก็เป็นการแบบพวกอัปเดตงานต่างๆ เหมือนแบบ subtask ต่างๆ ควรจะอัปเดตเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็จะเป็นพวกเรื่องของหลังจากที่น้องเริ่มทำพวก subtask ทุกอย่างอัปเดต progress ตรงแล้วเนี่ย
อืม
challenge ถัดไปของมันก็คือการประเมินงานแหละพวก story point ต่างๆ
อื ม
มาทำ velocity เพื่อมาบอกว่าเฮ้ยทีมเรามี capacity อยู่ประมาณเท่าไหร่ครับอันนี้ก็เป็น challenge ที่เหมือนแบบเราเจอมาเรื่อยๆ แล้วก็ สิ่งที่ชอบมันก็คือพออาร์มเริ่มเหมือนแบบต้องดูทีมมากขึ้น เราก็จะไม่ค่อยมีเวลามาอัปเดตงานกับทีมแล้ว เราก็จะเริ่มเหมือนแบบมีdashboard ในการที่เหมือนแบบมาดูว่าทีมทำงานไปถึงไหนแล้ว เขามีติดประเด็นอะไรหรือเปล่าเงี้ยเราก็จะมีdashboard ในการแบบคอยมอนิเตอร์ได้โดยที่อาจจะไม่ต้องลงไปถามน้องๆเองแล้วอะไรเงี้ยครับ
อ๋อก็เท่าที่ฟังสิ่งที่ชอบนี่คล้ายกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือพอทีมมัน self manage แล้วมันก็ทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นอย่างเราที่ในฐานะเป็น leader เราก็ จะโฟกัสในสิ่งที่มันเป็นภาพรวมมากขึ้นถูกไหมครับอืมครับแล้วน้องๆก็สามารถจัดการงานของตัวเองได้
ค่ะ
แล้วสไตล์การทำงานของเราทั้งสองคนน่ะมีการปรับวิธีการทำงานแบบเดิมๆหรือแบบแรกก่อนใช้ Agile เข้ามาประยุกต์กับการใช้การทำงานแบบ Agile ไหมที่มันควรจะ mix คู่กันเพื่อให้การทำงานราบรื่น
ของนงในฐานะทำ planning นะใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีในส่วนของ release plan กับ timeline ที่ยังต้องใช้เหมือนเดิม
อืม อืม
ถึงแม้ว่าเราจะมี sprint sprint แต่เราก็ต้องรู้ว่าแต่ละ sprint เราทำเนี่ย โดยสรุปโดยรวมแล้วอะเราจะได้อะไรออกมาเมื่อไหร่
ค่ะ
แล้วก็ release plan เนี่ยมันทำให้น้องทราบถึง priority ว่าอะไรต้องทำก่อนทำหลังอะไรที่เราจะต้องออกก่อน
อืม
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ยังใช้อยู่
อืม
เยี่ยมค่ะ
ของอาร์มเองก็จะเป็นในส่วนของขาที่เป็น discovery phase อะครับ เราก็ยังใช้ process ในการทำงานที่เรา apply ตามองค์กรที่เราอยู่นะครับ หรือว่าที่เราทำกันอยู่ เราก็เอาในส่วนของ delivery เนี่ยเราก็จะมาปรับใช้ในส่วนของการทำ sprint ต่างๆเนี่ยให้ดีมากขึ้นแล้วก็ efficiency มากขึ้นครับ
ครับ
นั่นหมายถึง Agile ถึงแม้จะมีการปรับเปลี่ยนยืดหยุ่นตามสถานการณ์แต่ยังต้องมีการ plan การทำ discovery อยู่ถูกไหมพี่ต้อง
ใช่แล้วก็ยังสามารถทำ process เดิมที่ องค์กรเรามีอยู่ได้ด้วยอืมครับ
เขายืดหยุ่นมาก
ใช่ใช่ครับเรามาถึงจุดนี้เนี่ยอยากให้สรุปสั้นๆว่า benefit ของการทำ Agile เนี่ย
อืม ค่ะ
ที่เราคิดว่ามันสำคัญเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
ขอโยนให้อาร์มค่ะ
โอเคงั้นก็ในส่วนของอาร์มนะครับ อย่างแรกก็คือความที่เป็น visualize นะครับ เหมือนแบบเราเห็นภาพรวม
ค่ะ
แล้วก็ transparency ก็คือในทีมรู้เลยว่าแต่ละคนทำอะไรอยู่
ค่ะ
ส่วนไหนที่dev กำลังทำอยู่ ส่วนไหนที่ dev ทำเสร็จแล้ว tester ไม่ต้องไปถามว่า fix เสร็จหรือยัง อันนี้คือเหมือนแบบเป็นสิ่งที่ลดในการ communicate ไปได้ค่อนข้างเยอะนะครับครับ แล้วก็อีกอันนึงคือในส่วนของ capacity ของทีมที่ในการดู velocity ต่างๆ ว่าทีมเรามี velocity เป็นยังไง ทีมรับงานได้ถึงขนาดไหนอะครับ เพื่อเอาไป คุยกับทาง Business ได้เพิ่มเติมเงี้ยครับ
ของนงเหรอคะ จะบอกว่ามันดีในแง่ที่สำหรับนงเนี่ยนงรู้ status ของแต่ละงานได้ดี เพราะว่าทุกอย่างมันอยู่ใน sprint ทุกอย่างมันอยู่ใน
ค่ะ
Jira ก็เลยทำให้ไม่ต้องไปรบกวนน้องตอนน้องทำงานบ่อยๆบางทีถามจนตัวเองเขินเลย3 รอบเนาะ
อืม
อืม
เข้าไป Jira ดูได้ปุ๊บเลย
ก็ดี ปุ๊บปั๊บเลยค่ะค่ะ
แล้วการที่เราลองทำ Agile มาสักพักอะเราอยาก จะบอกเพื่อนไหมว่าเราควรจะปรับเปลี่ยนไปใช้ Agile ไหมหรือว่าเราจะอยู่ในอย่างแบบเดิม
ในส่วนของนงนะคะนงคิดว่าการที่จะไม่เปลี่ยนแล้วอยู่ในแบบเดิมอะ
อืม
มันเป็น negative thinking
อ๋อ
ใช่ค่ะ
อืม
เราไม่เปลี่ยนเราอยู่ที่เดิมเดินหน้าก็ไม่ได้ถอยหลังก็ไม่ได้ขยับไม่ได้ยืนเฉยๆเมื่อยนะคะทุกคนค่ะ
อืม
แล้วนงก็เลยคิดว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ย
ค่ะ
ถ้าอย่างน้อยเราเปลี่ยนไม่เข้าใจอ่ะเราเปิดใจ
ค่ะ อืม
เรามีการเปิดใจที่เราจะลองเปลี่ยนดู
ค่ะ
ลองก้าวออกมาดูถึงแม้ว่าเราอ่ะไม่ยอมเปลี่ยนแปลงแต่โลกมันก็ต้องเปลี่ยนไปค่ะทุกคน เราจะยอมยืนเฉยๆให้โลกมันเดินผ่านเราไปเรื่อยๆหรอคะ
โอ้โหมาสิครับรออะไร
ลองเปลี่ยน ลองเปลี่ยนค่ะทุกคนลองดูค่ะ แล้วอามเหรอคะ
ก็ในมุมของอาร์มก็คือการเปลี่ยนแปลงแบบไม่เข้าใจอะครับมันดีกว่าการไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงเลยก็คือเหมือนแบบอาร์มเองก็จะเริ่มเหมือนแบบเหมือนเดิมครับว่าเราเริ่มนับหนึ่งกับมันไปเรื่อยๆนะครับ
อืม
จากที่เราไม่เข้าใจอะมันจะเข้าใจของมันไปเรื่อยๆเองครับ
อืม
ครับอันนี้คือต้องลองครับ
อืมครับอืมงั้นเราก็ไม่เห็นด้วยกับเพลงของพี่ติ๊กใช่ไหมรักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง
โอ้
เออ
ย
เราต้องเป็นรักต้องเปลี่ยนแปลงโอ้โห
มันมีเหรอคะเราต้องเปลี่ยนแปลง
ไม่
ครับทีนี้มาถึงคำถามสุดท้ายนะครับ อยากจะบอกอะไรกับทีมที่ยังไม่ปรับเปลี่ยนมาใช้วิธีการทำงานแบบ Agile บ้างครับ
จากประสบการณ์นะคะ Agile อะค่ะการ apply Agile เหมือนการปอกกล้วยเข้าปากค่ะทุกคนปอกเลยนะคะ มันง่ายมากๆจริงๆอยากให้ทุกคนลองไปกินกล้วยไม่ใช่ค่ะให้ทุกคน ลอง apply Agile นะคะลองค่ะปอกกล้วยเข้าปากง่ายมากกินไหมคะอาม
แล้วแล้วค่ะ
ก
อร่อย
็
ง่ายค่ะ
อร่อยค่ะ
เราต้องเหมือนแบบเริ่มนะครับในการทำ Agile เนาะก็คือ มันมี benefit กับทุกคนนะครับที่อยู่ในทีมไม่ว่าจะเป็นน้อง Junior เองพี่ๆ Senior หรือว่า Lead จนไปถึงกระทั่งทาง Business เองนะครับก็จะสามารถทำงานได้ราบรื่นมากกว่าเดิมแน่นอนครับ
เยี่ยมมากเลยค่ะมาสักนิดนึงฉลอง ที่มาใจเย้ เอากินน้ำค่ะ
ก็คือเรามองว่า Agile นี่มันง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปากเลยเนาะแล้วก็อยากให้ทีมอื่นๆนะครับ
อยากให้ลองใช้
ยังไง
Agile นะคะ
ใช่นะครับก็เหมือนสุภาษิตไทยเนาะ
อะไรคะพี่
มี
อ่า
อีกแล้ว
สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น
ค่ะ
สิบตาเห็นไม่เท่ามือคลำ
ค่ะ
สิบมือคลำไม่เท่าลองทำดู
โอ้
ลองทำดูไม่
เยี่ยมมากค่ะ และนี่นะคะก็คือตัวอย่างของทีมที่ไม่ต้องการเปลี่ยนนะคะ แต่ก็ต้องเปลี่ยน และสุดท้ายเนี่ยก็คือผลลัพธ์ที่ได้ออกมาก็ดีมากๆเลยค่ะ ทีมไหนนะคะที่กำลังจะเริ่มหรือว่ายังลังเลที่จะใช้ Agile นะคะ เราอยากให้ลองมาดู EP นี้ดูค่ะ แล้วลองเปลี่ยนมุมมองแล้วมาลองใช้ Agile กันค่ะ ถ้าน้องๆ หรือว่าเพื่อนๆคนไหนชอบเนื้อหาแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe สุดท้ายนี้นะคะ เราก็ขอลาจากไปก่อนกับ EP นี้และพบเจอกันใหม่ใน Agile ปากซอย EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ